วันนี้ก็จะมีการแถลงข่าว TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 15 ซึ่งจะเป็นรุ่นใหม่ ก็มีความรู้สึกว่า ทุกคนคงจะคาดหวังว่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็เซอร์ไพรส์ แต่จริงๆแล้วเราคิดว่าโดยหลักสูตรของเราและเด็กของเราเนี่ย มาถึงจุดที่ประสบความสำเร็จมากแล้ว การเติมเต็มเนี่ยอยากจะบอกว่าณวันนี้เราอาจจะยังพูดไม่ได้ แต่ถ้าเข้าบ้านแล้วก็ได้ไปคัดเลือก วันนั้นก็จะมีอะไรที่เราคิดได้ว่าเราควรจะเพิ่มเติม หรือว่ามีการพัฒนาอะไรต่อยอด ซึ่งจริงๆวันนี้ณเวลานี้เราก็ประสบความสำเร็จเพราะว่ามีศิลปินจากบ้าน TO BE NUMBER ONE IDOL เนี่ยเกิดขึ้น จำนวนมากไม่เฉพาะ4คนนี้นะคะ ที่ไม่ได้มาแถลงข่าวในวันนี้ก็อีกหลายคน ดังนั้นก็เลยคาดหวังว่ารุ่นที่ 15 ก็จะต่อยอดแล้วก็พัฒนาต่อไปจากรุ่นพี่ๆที่เขาทำไว้ค่ะ
ให้น้องๆแนะนำตัวนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ลอง
สวัสดีค่ะหงเปาจากวงมินดี้ค่ะ
สวัสดีครับ โรมจากวง 4TEEN นะครับ
สวัสดีครับผมก้องจากวง 4TEEN ครับ
สวัสดีครับผมก๋วยเตี๋ยวจากวง 4TEEN ครับ
ผลงานที่ผ่านๆมาเป็นยังไงบ้าง
ให้ คุณหงเปาก่อนเลยก็ได้ครับ ใช่
ขอทวนคำถามได้ไหมคะไม่ได้
ผลงานที่ผ่านๆมาหลังจากที่เราเป็นไอดอลแล้ว
ออกไป
ไอดอล
งานมีอะไร
ก็ยังผลงานล่าสุดของหนูนะคะ อัลบั้มที่ 5 ค่ะ ชื่อเพลงว่า Catch Me ค่ะ featuring กับจังชีวงวัดค่ะ ปกติแนวเพลงของหนูก็เป็นแนวเพลงแบบเด็กๆน่ารักสดใสค่ะ เพลงนี้นะคะก็จะมีความโตขึ้นมาแล้วก็เซ็กซี่ขึ้นมาค่ะ แต่ก็จะมีความเป็นฮิปฮอป T-pop อยู่ค่ะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราวงมินดี้ทั้ง 7 คนด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับพวกเราวง 4TEEN นะครับ ก็ จะมีซิงเกิลออกมาให้รับชมเรื่อยๆเลยปัจจุบันนี้ก็มีไปแล้วประมาณ 5 ซิงเกิล
อ่า
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะ
ก้องจะพูดอะไรเกี่ยวกับการเป็น TO BE NUMBER ONE แล้วออกไปประสบความทำให้ประสบความสำเร็จดีขึ้นง่ายขึ้นหรืออะไร
ก็เอาเป็น TO BE NUMBER ONE ให้อะไรกับพวกเรามากดีกว่า ก็ตามสโลแกนเลยครับ เก่งและดี TO BE NUMBER ONE เก่งในที่นี้คือไม่ใช่แบบว่าร้องเพลงเก่งหรือว่าเต้นเก่งอย่างเดียว ก็คือเราจะได้เรียนรู้การเรียกว่าอะไรการเรียนดีเป็นคนดีของสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็ เป็นคนดีก็คือเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีต่อทุกๆคนและที่สำคัญคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับผม
ฝากบอกอะไรถึงน้องๆรุ่นต่อๆไป
ก็บอกถึงน้องๆรุ่นต่อๆไปเหรอครับผมก็ ขอถือโอกาสเลยแล้วกันเนาะก็สำหรับน้องๆทุกๆคนนะครับที่กำลังสนใจหรือว่าอยู่ในระหว่างการที่ กำลังที่จะก้าวเท้าเข้ามาในบ้าน TO BE ของพวกเรานะครับพวกเรายินดีต้อนรับและอ้าแขน ต้อนรับทุกคนแน่นอนครับผมพวกเรามีแต่ความรักความอบอุ่นแล้วก็ รอยยิ้มที่พร้อมจะต้อนรับทุกๆคนน้องๆใหม่ๆนะครับผมมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับว่ารับรองว่าจะไม่มีผิดหวังแน่นอน
ถือว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดให้กับคนรุ่นใหม่ก็ว่าได้
ผมเชื่อว่าเรียกว่าส่วนใหญ่ได้ไหมครับป้า ทั้งหมด
<coughs> ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยก็ได้เลยอย่างนี้ดีกว่า
ถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกนับตั้งแต่ตั้มเป็นต้นมา
ใช่ครับ
ตั้มเดอะสตาร์
ใช่
ฝากให้คุณแม่
คุณแม่
ฝากโครงการนี้เลยค่ะหรือว่าเชิญชวนต่อ
ฝากโครงการครับป้า
ฝากโครงการนี้ค่ะ
<coughs> ก็อยากจะ รบกวนนะคะฝากโครงการ To be Number One Idol ซึ่งภาษาไทยเราก็ เรียกว่าเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะผลิตศิลปิน แต่บังเอิญว่าคุณสมบัติที่เราเลือกน้องเข้ามาเนี่ย ต้องเป็นเด็กเรียนดี รูปร่างหน้าตาดี แล้วก็ มีมนุษยสัมพันธ์มีความประพฤติดีเพราะเราอยากจะหล่อหลอมเขาให้เป็นคนเก่งและดีของสังคมเพราะนั้นก็อยากจะฝาก To be Number One Idol ไว้ถ้าน้องๆคนไหนสนใจและมีคุณสมบัติที่จะเข้ามาร่วมกับโครงการได้ป้าก็ยินดีรับ
มีเกณฑ์อายุไหมคะ
ปีใหม่ๆนี้เรากำหนดเกณฑ์อายุ 15 ขึ้นไป ถึง 18 ค่ะ ถ้าต่ำกว่านิดหน่อยหรือสูงนิดหน่อย 18 บวกยังไม่ถึง 19 อันนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราอาจจะพิจารณา
โอเคค่ะ